ดินทำไมเฮ้ยอย่าตัดเออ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 
ยิง
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ฮึบฮึบ
โอ้โห ตายเฮ้ยเฮ้ยไอ้โจไอ้เจอโจนานี่ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยโจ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 
ใช่เหรอ
สู้ไม่ได้เลยอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะใครมันโง่วะไอ้เหี้ย
ก่อนพระเจ้าก่อนที่
ดาวเองตัวเดียวตัวเดียว
นี่ซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ยตายหมด
ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาดิ
วิว
ฮะ
มึงลองพูดดิ กินลำไยน้ำยาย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 ย้อย
คนพูดไม่ยังพูดโง่เลยให้กูพูดไอ้เหี้ย
พี่ชาย
ยายกินลำไยน้ำยายอะไรอะไรอยู่นั่นไงไอ้เหี้ยฟ้าลบเว้ยไอ้เหี้ย นี่นี่กล้าวัดไงเหี้ยอยากวัดเชิงไง
เฮ้ยเฮียเอ้ยน้ำลายยายยายเฮีย
ดาวอีก
แต่มันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เดียวน้องเดียวน้องเดียว
ดาว
ดาวอีก
สวย
ไอ้มือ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 
ตัวเดียววิว
ตามมือรอสามสิบสามสิบมา
ตัวเดียว
จะชุบกัน
โอ้ยกูเองกูเอง
พบศัตรูแล้ว
มันทุบกัน
เฮ้ยมัน
เดี๋ยว
ไอ้วิวมัน
มีเคียวนะตอนนั้นมี
กูเองกูเอง มึงดู
สวย
หนึ่งหนึ่งกูจะโชว์ให้คนดูเขาดูเลยว่าของจริง
เอาเกียวมาแล้วมันเอาเกียวมาแล้วมันเอาเกียวมาแล้ว
เฮ้ยมันมีเคียว
เหี้ยมันดักไว้ชิบหายมันฟันรอเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันฟันรอเลยอ่ะ โอ้ดูดิมันฟันรอเลยอ่ะ
มาดิ
เชียงโง่เชียงโง่
เฮ้ยเยสเชิงเชิงหนาเชิงเหลี่ยม
มาดิมาดิเฮีย
ปักตรงไปดิปักตรงไปดิ
ดูสเต็ปดูสเต็ปฮึบดินทำไมเฮ้ยอย่าตัดเออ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 
ยิง
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
ฮึบ ฮึบ
โอ้โห ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยตายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจไอ้เจอโจนานี่ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยโจ
ใช่เหรอ
โจโจโจ นักแข่ง EVOS นักแข่ง EVOS เฮ้ย
สู้ไม่ไม่สู้นะแข่งแอคแท็กออลาวครับ
เฮ้ยเจอนักแข่ง EVOS นี่ว่ะ ดาว
ใครล้ากูวะเฮีย
เฮ้ยดันนี่ดันนี่มันจะดึงกันมันจะดึงกัน นักแข่ง EVOS เลยเอาไปเลย เฮ้ยฮะ
เฮ้ยให้กูเม็ดเดียวเลยข้างในวิว
ฮะ
โอ้โห
คือมันได้ซองท้ายกูไปโอ้โห
เปิด ปล่อยกูยิงดาวเจ็ดตัว
สู้มันไม่ได้หรอวะ สู้มันไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวผมเอง พี่โง่กันนะเดี๋ยวผมเอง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 
มีดีเซิร์ตให้กูเม็ดเดียวเลย ไปดิ เจอโง่ๆเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
สามสี่โง่
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายซ้ายมา
ไปมา
โอ้โห แม่งตาย
ฮะเลือดเหลือห้าไอ้เหี้ย
เกมโคตรนรกเลยปืนยิงอย่างกากไอ้เหี้ย โอ้ยโจ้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 พี่ว่าละโจ้ไอ้โจ้กูขอดาวได้ไหมโจ้ไอ้น้อง โจ้
ตายเมีย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอะไรร้อยห้าสิบเดี๋ยวมีขวามีอะไรขวามีอะไรขวามีอะไร เฮียใจเย็น เฮ้ย
ตอนทั้งหมดพี่สามตัวสองตัวตัวสอง
ขอบคุณดาวด้วยนะครับที่เจอโจ้ว่ะ มาดิวะเฮียก็ไม่เคยกลัวใครด้วย ไม่เคยกลัวใครด้วยโจโจโจพี่ว่าละโจไอ้โจกูขอดาวได้ไหมโจไอ้น้อง ตรงไหนยิงวะไปดึงได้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 ไปดึงหน่อย โวยแพ้แน่เลย
โอ้โห
พี่ชายคาร์ลมะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยขาลงมาขาลงมาแล้วสวย
เออ
โอ้เจ็บ โอ้ตายอีกแล้วเว้ยมันยิงตรงไหนวะแพ้อีกแน่เลยอ่ะ โอ้สามศูนย์แล้วไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้เลยอ่ะสู้มันไม่ได้เลยอ่ะใครมันโง่วะไอ้เหี้ย
กูนะดูนะ damage
โลภอะไร
แล้วไอ้ damage หก
สี่สิบหก
ใครแม่ง damage สี่สิบหกไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนระเบิดกูจะตายนัดเดียวเลย
ขวามีขวามีขวามีไอ้เหี้ยแล้วไงกูว่าแล้วแปลกๆแล้ว
ไอ้เหี้ยสองเมตรไม่ดาวโหลสองเมตรแล้ว
First blood.
พี่
ฮะ
ดาว
โดนระเบิดกูไม่ตายวะไอ้เหี้ย
ไปสวยเพื่อน สวยเพื่อน
ดาว ระเบิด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 
ตามก่อนตามก่อนยุ่ง
ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวตัวเดียวมั้ง ไม่ไม่เหลือสองตัว
ตรงไหนเจนเจนเจนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ไอ้ตัวเดียวตัวเดียวหน้าผม
ตรงไหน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  เดี๋ยวมึงพยายามก่อนเป็นเรื่องใจเย็น
Double kill.
ใจเย็นน้องกูเย็นเหลือใครวะเนี่ยเฮ้ยเหลือเหลือเหลือผู้หญิงเนี่ยเหลือใครไม่ค่อยตึงอะไรคนนี้ไม่ตึงคนนี้ไม่ตึงอยู่ตรงไหนบอกกูหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็นอะวิว
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเออกูเห็นแล้วเจอแล้ว มันไม่ได้มาอะไรกับกู
ตรงไหน
ตรงช่องไว้นั่นอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องเจมส์ต้องรีบต้องรีบรอรอพี่ไม่ระเบิดอยู่
ตรงห้องน้ำ
เฮ้ยสองหนึ่งฟังกูรอถ้าเราไม่รู้เราไม่ต้องรอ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  ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเล่นเลยเล่นเลยเล่นแรกเลยไอ้
เพื่อนเพื่อนโดนระเบิด
เอาเนี่ยเข้า
เฮีย มาดิเฮียห้าเหรอ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
สวย
มาดิเฮีย เกือบ
เอ้ยวิววิวเปิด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 
เฮียขอ sorry เพิ่งมาแพ้ผู้หญิงเสียหน้าพี่ลิงก็มาดิครับผู้หญิงไม่เคยแพ้ครับ ตราบใดที่ทีจะมีผมอยู่ยังไงก็ชนะครับวินวินไปเลยน้องรัก ร้อยดาวหนึ่ง
เฮ้ยระเบิดแล้ว
จะดาวสองจะดาวสอง โอเคสิบพนักสองตัวเลย
กำระเบิดให้แล้วกำระเบิดให้แล้ว
พี่บอยไปไปดิพี่บอยไปไปดิไปดิ
ดาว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 
เหี้ยตรงตรงชั้นลอยยิงผมชั้นลอยยิงผมชั้นลอยพี่
ว่าไหน
ชั้นลอยตรงฝั่งนั้นอ่ะ
เอามันชุบกันมึงปล่อยมันชุบกันได้ยังไงล่ะ
ปาดไม่ได้มีตัวโค้บ
ระวังระวัง
เหี้ยตัวครบมันล็อกอยู่
เทไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเด่น ไม่ต้องเอาไม่ได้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 ไม่ต้องเอาเด่นเด่น
ไอ้ตัวครบโดดตัวครบโดด ตัวครบโดดตัวครบโดด
เฮ้ยจะลอยมันล็อกอยู่
เพราะมันมาละแล้วเนี่ยเฮ้ย สวยน้องชุบได้ชุบได้ชุบได้
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวสอง
จะดาวจะดาว จะดาวแล้ว
ชุบได้ชุบได้โนโน่
ตายหมดไอ้เหี้ยไอ้หอยสังข์อยากทำเกม กูเก็บสามไอ้เหี้ยวู้
เฮ้ยกูยิงดาวไป เนี่ยอะไรวะไม่ได้คิวอีก
ไอ้เหี้ยไอ้เจ้าไม่อะไรเลยเจ้าไม่อะไรเชื่อกูเจ้าไม่อะไร เจ้าไม่โหดเจ้าไม่โหดเชื่อผมเชื่อผมเจ้าไม่โหดเจ้าไม่โหดโจโจโจพี่ว่าละโจไอ้โจไอ้เหี้ยไอ้โจไม่เอาจังไว้โจไม่อะไรวะเฟโจเล่นแน่เลยกูว่า เราไม่ต้องรีบเล่นก็ได้รอเล่นท้ายวงก็ได้นะเว้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอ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 
ระวังระเบิดระวัง
สวยปล่อยโดนไปปล่อยโดนเช็คไปสวย
ระเบิด
ฮะ
โอ้ยเหี้ยแม่งม้วนกลับมาไม่ทัน
ลองดึงหน่อยดึงหน่อยลองดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ไอ้วอลไม่ติด
เป็นระเบิดเจ็บมากหรอ
ได้ได้
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
มัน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 โดนใบหมดแล้วมันโดนใบหมดแล้ว
ดาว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 
มาดาวสองมาดาวสองมาดาวสองมาดาวไปเดี๋ยวนะ
มันโดนใบมันโดนใบหมดแล้วมันโดนใบหมดแล้วไอ้น้องปัญญาก่อนปัญญาก่อนที่
ดาวเองเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
นี่ซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ยตายหมด
ตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาดิวู้
เฮ้ย
เหี้ยเฮ้ยตัวท้าย
อยู่ที่อ่ะ เข้าอย่างเดียวไม่ได้
เฮ้ยพี่รวย
พี่รวยขอทานนะพี่เมาเมาตอน
ไม่ต้องห่วงเกมสุดท้ายแล้วนี่ครับพี่ลิงหกเกมติดพันห้าแต่ใบแล้วพี่ลิงโอเคใจเย็นน้องไอ้ใจเย็นใจฝัดเม็ดนี่นรก โจนะตัวจริงหรือตัวปลอมหน่อยก็สู้ไม่ได้นี่เลยเหรอสู้ไม่ได้ครับใจเย็นด่านนี้ด่านถ่ายแล้วด่านนรกนรก
มีปะ
เออไม่ได้ติดปากฮะ
จะดาวจะดาวจะดาว ไอ้วอลไอ้วอลดิไอ้วอล ไอ้วอลไอ้วอล
เอา
สวยชุบได้
เข้าไปช่วยแล้วมันเข้าไปช่วยแล้วนะมันไปช่วยแล้วตัวนึงทำก่อนทำก่อนมันไปช่วยแล้ว
เรียบซ้ายล่างไอ้สัตว์
ปล่อยตัวตัวลากก่อนแล้วต่อยมาเล่นได้ก่อนเดนเดนไม่ได้เดนเดนปะ
ได้ได้ได้
โดนใบกูโดนใบกู
ฮะ
ไปมันตกมันตกได้ชุบได้พี่รวย
ตรงไหนอะ
พี่ชายข้างล่างข้างล่าง
ตามมาตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
ดาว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 
ดาวดาวทำให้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 
เฮ้ยทำแล้วใจเย็นดึงดึงพี่ดูแล้วก่อนเขาเล่นเขาเล่นใจเย็นเหลือสองสี่เนี่ย
ระเบิดระเบิด
สองสี่แพ้กูเลิกเล่นเกมเลยเฮีย สองสี่แล้วใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบใจเย็น สวย
สวยตัวเดียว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 
ตัวเดียวเฮ้ยมึงปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยตัวเดียวปล่อยตัวนี้ตัวนี้ไม่อะไรปล่อยให้พี่ตำรวจมึงชอบมึงฟังฟังกูฟังกู
หน้าบ้าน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 
ปล่อยให้พี่ตำรวจพี่ตำรวจไปถึงเวลาของพี่ชายของผมละเอาเลย แล้วพี่กูเอาจัดอย่ายิงนะปล่อยพี่กู พี่กูเอาจัดมาดิพี่กูจัด
เกมแรกไม่ชนะเลยว่า
เฮ้ยน้องน้องมารวมตัวตรงนี้มารวมมารวมตัวตรงนี้มารวมตัวตรงนี้ให้พี่ปล่อยให้พี่ตำรวจพี่เอง
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ปล่อยให้พี่ชายพี่เองคนเนี้ยเดี๋ยวพี่ชายพี่คนตัดสินเอง
ไฮไลท์กับมันก็ได้วะแต่วะ
ยังไง
เข้าบ้านแล้ว
บ้าน ในบ้านเหรอ
ตาย
ปล่อยเลยปล่อยพี่กูปล่อยพี่กูพี่รวยเอาเลยพี่รวยฮะ
มาร์คแดงครับ
ต้นไหน โอ้ยนัดเดียวเลย
มาแล้วอุ้ยเฮ้ย
เหี้ยกูเองนี่
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยพี่กูเองพี่พี่กูเองพี่พี่มาสวย เหี้ยโอ้โห
นัดเดียวเลยดู damage กูดิ
สวย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
หัวแตกไอ้เหี้ย